เจ็บกี่ทีช้ำกี่ที ก็ยังรอเธอเสมอ
สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวมนต์ โอม กับ สิบสอง คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับสำหรับช่วงนี้เพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมที่คอยติดตามช่องมนต์ โอม ก็คงจะดีอกดีใจขึ้นบ้างนะครับสำหรับ สิบสอง คลิปนี้ ยอดวิวแต่ละคลิปค่อนข้างจะสูงขึ้น ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น บางครั้งเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายสำหรับลุงกับป้า แต่ก็ไม่เป็นไรครับ สถานการณ์ต่างๆ จะส่งผลกระทบต่อยอดวิว ยอดไลค์บ้าง ก็เป็นบางครั้งบางคราว สำหรับ สิบสอง คลิปนี้ ยอดวิวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก ทักทาย เอฟ ซี ยามเย็น แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว สามหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ หกพันสามร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ทำดีมากสหาย แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว หนึ่งหมื่นเก้าพันแปด ครั้ง ยอดไลค์ สี่พันสี่ร้อย ไลค์ คลิปต่อมา จัดไปพี่น้อง แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งหมื่นสองพัน ไลค์ คลิปต่อมา ความสุข แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา มาต่อกันครับ แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว สี่หมื่นห้าร้อยสามสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ แปดพันห้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ขอบพระคุณตากับยายที่ดูแลมนต์ โอม แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย ครั้ง ยอดไลค์ เก้าพันหกร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ทักทายรอบดึก แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ เก้าพันสี่ร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ทักทาย เอฟ ซี ยอดวิว สองหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบหก ครั้ง ยอดไลค์ หกพันห้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา เตรียมทำบุญบ้าน แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว สี่หมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ เจ็ดพันหกร้อย ไลค์ คลิปต่อมา เริ่มใหม่กันกับวันดีๆ ยอดวิว สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ หกพันหนึ่งร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ประชันความหล่อล้านอา แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสาม ครั้ง ยอดไลค์ สี่พัน ไลค์ คลิปต่อมา คลิปนี้ดูให้จบ แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สามพันห้าร้อย ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube ครับ ข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องมนต์ โอมมีจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดล้านหกแสน ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย สองหมื่นหกร้อย ครั้ง คลิปวิดีโอขณะนี้มีจำนวน หนึ่งพันเก้าสิบหก คลิป มาดูความแตกต่างกันครับ ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องมนต์ โอมมีจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน คน และในสัปดาห์นี้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน คน มีสมาชิกเพิ่มขึ้นในรอบสัปดาห์นี้จำนวน หนึ่งพัน คน ในส่วนของการเข้าชม เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นมีจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนสามหมื่น ครั้ง และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเจ็ดล้านหกแสน ครั้ง ผู้เข้าชมเพิ่มขึ้น สี่แสนเจ็ดหมื่น ครั้ง ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งนี้เพื่อน เอฟ ซี และผู้เข้าชมที่คอยติดตามช่องมนต์ โอม ก็คงจะสังเกตได้นะครับว่าจำนวนการเข้าชมเพิ่มขึ้นสำหรับการติดตามในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีผู้สนใจติดตามช่องมนต์ โอมเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพัน คน หากสังเกตให้ดีแล้วจำนวนยอดวิวยอดไลค์จำนวนผู้ติดตามช่องมนต์ โอมก็จะเห็นได้ว่าสถานการณ์เวลาเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะส่งผลกระทบกับยอดวิวยอดไลค์เป็นบางครั้งบางเวลาตามแต่สถานการณ์ยังไงแล้วก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปครับ ตามให้กำลังใจลุงกับป้าท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี และผู้เข้าชมทุกท่าน สถานการณ์วิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ก็ยังไว้วางใจไม่ได้ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อย สอง เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ติดตาม ข้อมูลสถิติ ช่องมนต์ โอมกันในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ
อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย